ยันม่าห้าสิบแรงนะครับ คันนี้ส่ง FC อ่าใกล้บ้านนะครับ เป็น FC อ่าซื้อแบบเงินผ่อนนะครับ เลือกรถถือว่าเกรดกลางๆนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับ ผ่อนได้หลายปีเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC อ่า ทางปากชมจังหวัดเลยนะครับ ก็รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกขับจัดส่งวันนี้นะครับ ขึ้นวันนี้จะส่งวันนี้เลยนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถประมาณนี้นะครับ สามแสนสามถึงสามแสนเก้านะครับอ่าโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนก็อ่ะเข้ามาเลือกกันนะครับอ่า มีรถเข้าใหม่อ่าเป็นรถตีเทิร์นนะครับสามสิบหกแรงนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เป็น สามสิบหก แรงรุ่น เอส พี ครับ เป็นราคาตรวจเช็คให้นะครับ ส่วนถ้าลูกค้าจะซื้อตามสภาพนะครับ จะซื้อตามสภาพ คันนี้มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่อ่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ มีด้านหน้ามีผันหลังนะครับ มีด้านหน้ามีผันหลังนะครับ อ่า แล้วก็ใครที่อยากได้นะครับ อ่า ตัว วาย เอ็ม นะครับ ตัว วาย เอ็ม อ่า เราจะมี วาย เอ็ม เข้ามาอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรุ่นล้อโตนะครับ เป็น FC ทางอุบลราชธานีครับ มัดจำไว้นะครับ อ่า ส่วน FC ท่านไหนที่อยากได้ตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ยังมีสินค้าให้เลือกเยอะอยู่นะครับ อ่า ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ อ่ารถ Ford ครับ รถ Ford อ่า มีอยู่หนึ่งคันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ เนี่ยเสียอ้วน <laughs> ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนครับ เป็นรุ่น ห้าพัน นะครับ เป็นรุ่น ห้าพัน อ่ะ มีหนึ่งคันนะครับ อ่า เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับ ใครมองหาอยู่ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า FC อยากได้รุ่นไหนอีก <laughs> โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า ไม่ว่าจะเป็นยันม่านะครับ อ่า คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี นะครับ เข้ามาอยู่อีก สามสี่ คันนะครับ ก็กำลังทำการตรวจเช็คนะครับ ยังไม่ได้เอาออกมาโชว์นะครับ อ่า ลูกค้าอยากได้ก็ อ่ะ เข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ อ่า ตัวยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงก็มีอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะครับ อ่า ส่วน อ่า คูโบต้า อ่า คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ อยากได้อยากซื้ออยากหาโทรมานะครับ อ่า มียันม่า เอ็ม ยู สี่เก้า ตอนนี้มีอยู่สี่คันนะครับ อ่า ใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็โทรหานะครับ อ่า โทรหาได้เลยนะครับ อ่า เสี่ยอ้วนยินดีรับสายนะครับ ขายทุกคันนะครับ ขายทุกคัน อยากซื้อโทรมานะครับ อยากได้สินค้าแบบไหนโทรมานะครับ อ่า FC อยู่จังหวัดไหนนะครับ ถ้าไม่ไกลเกิน โอนฟรี ส่งฟรีนะครับ อ่า สำหรับลูกค้าเงินสดนะครับ สำหรับลูกค้าเงินผ่อนก็จะตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับ ค่าโอน ค่า อ่าขนย้ายถ้าไกลเกินนะครับ <laughs> ก็คุยกันเป็นคันๆไป คุยกันเป็นคันๆไปนะครับอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ คันนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ รถ หนึ่งพัน ชั่วโมงงานนะครับอ่าเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ หนึ่งพัน ชั่วโมงงานนะครับอ่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้ล้างนะครับ ถือว่าสภาพดีอยู่ หนึ่งพัน ชั่วโมงงานยางดอกลึกนะครับอ่ะคันนี้ก็ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ เป็นรถปี หกหก ด้วยนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ก็โทรมานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ